คันนี้นะครับรถเดิมทั้งคันนะแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะฮะเมียแก่ไปหน่อยเออไม่ใช่ครับไมล์แก่ไปหน่อยคันนี้ไมล์160,000นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว 459,000 บาทไม่อาร์คสวยๆรถเดิมทั้งคันครับแต่คันนี้มันได้ราคาที่เบาหวิวเลยพามาดูก่อนตัวรถมาด้วยตัวสีบรอนซ์เงินแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วไฟตัดหมอกมาพร้อมพามาดูห้องเครื่องครับเพื่อนๆดูนี่ฮะน็อตเดิมหมดเลยดูแก้มสวยๆแบบดูห้องเครื่องสิรอยมาร์กอยู่ครบเลยซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ป้ายมอกอยู่ครบคันนี้นะครับราคาที่น้องขายนะ 459,000 บาทได้ยางกูดเยียร์มาเรียบร้อยแล้วเป็นขอบ 16 นะจ๊ะและที่สำคัญคือได้ยางปี 23 กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว multifunction ตรงพวงมาลัยมาเรียบร้อยแล้วนะเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับรอยเม็ดอาร์คสวยๆให้แบบนี้เลยรถเดิมทั้งคันครับคันนี้จะมีในส่วนตัวราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้วเบาะ7ที่นั่งนะครับข้างหลังนะครับมีไฟท้ายแบบนี้ให้คือผมว่ามันหรูหรานะ BRV เนี่ยจะมีตัว V กับตัว SV นะฮะถ้าเป็นตัว SV เนี่ยคือจะเป็นตัวท็อปมี7ที่นั่งเวลาเราใช้เนี่ยเราจะดึงตรงนี้ได้มันก็จะพับออกมาได้แบบนี้สมมุติว่าพี่ต้องการขนของเยอะพี่ดึงตรงนี้ขึ้นครับแล้วก็พับแบบนี้ได้เลยเม็ดอาร์คอยู่นี่สวยๆรถเดิมทั้งคันครับขออนุญาตพาไปดูต่อมือจับก็เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคิ้วล้อให้สวยๆให้แบบนี้รถคันนี้นะครับมี book service ให้เรียบร้อยแล้ว warranty ของเขา 1.9 SV ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับบอสกรุ๊ปมีนบุรีรถคันนี้ไมล์แก่นิดนึงแต่มีรับประกันให้ช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก3ปีผ่อนเป็นแค่เดือนละ 7,000 บาทใครสนใจทักมาเลยครับบอสกรุ๊ปมีนบุรีออกรถกับน้องไม่ต้องวัดดวงบ๊ายบาย